สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับสู่รายการค้านเพื่อใครครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ 16 มิถุนายน 2556 นะครับผมอรชุน รินทรวิฑูรย์ครับวันนี้คุยกันเรื่องความคืบหน้าของโครงการบริหารจัดการน้ำ 350,000 ล้านบาทของรัฐบาลนะครับหลังจากที่ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ได้บริษัทที่ชนะด้านเทคนิคแล้วก็ต่อรองราคากันไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับในสัปดาห์หน้าก็จะต้องนำเข้าสู่ที่ประชุมกบอ.แล้วก็เข้าสู่ที่ประชุมครม.เพื่อรับทราบกันต่อไป ก็เป็นกระบวนการขั้นตอนก็คงจะเดินหน้าต่อแต่ว่าปัญหาอีกหลายเรื่องยังคงต้องตอบคำถามสังคมอยู่นะครับทั้งเรื่องของทั้งหมดแล้ว 3.5 แสนล้านบาทโครงการในโมดูลต่างๆที่จะสร้างขึ้นมาโน่นนั่นนี่สามารถที่จะแก้ปัญหารถจัดการน้ำอย่างยั่งยืนได้จริงหรือไม่นะครับขณะเดียวกันผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมกระทบกับชีวิตชาวบ้านในพื้นที่จะยังไงกันต่อเป็นหน้าที่ของบริษัทที่ได้รับงานไปจะต้องไปศึกษาด้วยแล้วก็เรื่องของการเวนคืนที่ต่างๆขณะเดียวกัน ดูเรื่องของการประมูลที่ผ่านมานี่นะครับทางฝ่ายค้านหรือใครหลายคนก็มองว่ามันดูเป็นบริษัทกลุ่มเดิมๆเข้าข่ายว่ามันจะโปร่งใสจริงหรือเปล่านะครับเหล่านี้เป็นคำถามแล้วก็มีอีกหลายเรื่องนะความคุ้มค่าของโครงการต่างๆเหล่านี้เนี่ยเดี๋ยวพูดคุยกันนะกับทางนักวิชาการ2ท่านครับท่านแรกรองศาสตราจารย์ดร.บัญชาขวัญยืนคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับวิทยาเขตกำแพงแสนแล้วก็ท่านหนึ่งรองศาสตราจารย์ดร.กัมปนาท ภักดีกุลคณบดีคณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับโครงการนี้ก็ในส่วนหนึ่งประชาชนก็คาดหวังนะครับอีกส่วนหนึ่งก็หลายคนก็เอ๊ะ มันตอบโจทย์จริงหรือเปล่ามันจะคุ้มค่าไหมเงินเยอะแยะขนาดนี้เดี๋ยวเรากลับมาพูดคุยกับอาจารย์ทั้งสองท่านในช่วงหน้านะครับช่วงนี้ไปพักกันก่อนครับ กลับมาคุยกันในรายการค้านเพื่อใครนะครับดูในภาพรวมก่อนสำหรับบริษัทที่ เข้ามาทั้งหลายเนี่ยนะครับอาจารย์ชื่อชั้นแล้วก็ผลงานที่ผ่านมาเนี่ยมองแล้วเป็นยังไงครับสำหรับแต่ละเจ้าที่ได้ไปนะครับอาจารย์
ครับคืออย่างนี้ ในบริษัทกลุ่มท้ายๆที่เข้ามาเนี่ย ถ้าถามผมนะ ก็กลุ่มที่คิดว่าน่าจะรู้เกี่ยวกับประเทศไทยมากที่สุดน่าจะเป็นกลุ่มของญี่ปุ่น
ครับ
นะครับเพราะท่านเห็นรายงานของใจกล้าเห็นอะไรต่างๆมาก็จะรู้ญี่ปุ่นรู้เกี่ยวกับประเทศไทยมาก
ครับ
นี่แต่ก็ไม่ได้ไปอยู่ในขั้นสุดท้ายแล้วก็ผมคิดว่ากลุ่มที่ปรึกษาไทย นะครับก็เป็นกลุ่มที่รู้เกี่ยวกับตรงนี้มาก แต่ด้วยเหตุอะไรแล้วแต่สุดท้ายกลุ่มที่ได้ก็กลายเป็นกลุ่ม K-Water กับกลุ่มจีนส่วนกลุ่มเล็กๆอื่นๆก็มีล็อกเซ่ทำข้อมูลแล้วก็ ภูมิภาคก็เป็นเล็กๆเอาเป็นว่า2เจ้าใหญ่ที่รวมแล้ว 200,000 กว่าล้านเนี่ย
ครับ
ก็จะอยู่กับกลุ่มของ ไอ้ K-Water กับกลุ่มเครือข่ายจากจีนกับ อิตาเลียนไทยถูกไหมครับตรงนั้นนะครับก็ผมถ้าถามผม
ครับ
ก็แล้วแต่ทุกท่านพิจารณานะครับว่าจริงๆ2บริษัทนี้ชำนาญเรื่องเกี่ยวกับประเทศไทยจริงหรือเปล่า
ครับ
นะครับ
ผลงานต่างๆนี่ที่ผ่านมาเขา เป็นไงบ้างครับ
ก็ถ้าเราจากดูประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยสองบริษัทเนี่ยไม่ได้เคยทำงานเรื่องแหล่งน้ำในประเทศไทยมาก่อน
ครับ
ถึงแม้ K-Water เนี่ยเคยมาเป็นที่ปรึกษาบ้างเล็กน้อย
อือฮึ
นะครับแต่ก็ไม่ได้เคยศึกษาลึกซึ้งมากนักส่วนของจีนเนี่ยยิ่งไม่ต้องพูดเลยนะครับยังไม่เคยมีผลงานเรื่องแหล่งน้ำในประเทศไทยเลย
ครับ
ผมว่าก็คือมาเน้นว่าจะมาก่อสร้างมากกว่าแต่ผมคิดว่าสุดท้ายสมมติว่า2บริษัทนี้ได้ทำจริงเนี่ยต้องอาศัยที่ปรึกษาประเทศไทยแน่นอนเพราะว่าตัวเขาเองไม่มีประสบการณ์หรอกที่จะทำได้ในประเทศไทยเพราะว่า
อือฮึ อืม ครับ
ภูมิประเทศเขากับภูมิประเทศเราเนี่ยต่างกันเยอะแล้วความรู้พื้นฐานของประเทศไทยคิดว่าเขามีไม่พอ
อือฮึ อืมครับจะเป็นปัญหาที่ขาดอยู่อาจารย์กำนาจครับ
ผมคิดว่าจะเป็นการดีไหมครับที่ว่าขณะนี้รัฐบาลกำลังตัดสินใจทำงาน ที่ค่อนข้างจะเป็นเม็ดเงินก้อนใหญ่
ครับ
แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยถ้ามีข้อมูลไม่ว่าจะเป็นของใจกล้าของสถาบันอื่นๆที่กำลังศึกษาหรือว่าผลการศึกษาออกมาแล้วเนี่ยที่เราได้เห็นกันอยู่เนี่ยนะครับ เอามาแม้ว่าจะไม่ได้ผ่านประมูลแต่ว่าสามารถที่เอามารวบรวม
ครับ
เอามาช่วยพิจารณาให้มันละเอียดถี่ถ้วนยิ่งขึ้น
อือฮึ
ผมว่ามันจะเป็นการดีมากกว่า
อืม
นะครับเพราะว่าแง่มุมทางวิศวกรรมนั้นนะครับ วิศวกรในพื้นที่ตรงนี้เนี่ย มีโอกาสที่จะช่วยกันดูช่วยกันมองให้เห็นภาพเพราะฉะนั้นผลการศึกษานะครับไม่ว่าจะเป็นแนวทางของใจกล้าแนวทางของ
ครับ
K-Water แนวทางของจีนของบริษัทต่างๆเนี่ยถ้ามีมุมมองซึ่งมีความเห็นที่แตกต่างไปในทางวิศวกรรมเนี่ยมันพิสูจน์กันได้ครับเพราะนี่มันเป็นวิทยาศาสตร์นะครับ
อืม ครับ ถ้าเราดูในแต่ละโมดูลแล้วก็โครงการต่างๆที่จะสร้างขึ้นมาเนี่ยนะครับอาจารย์ครับ คำถามก็ยังคงมีเหมือนกันจากบางฝ่ายว่าไอ้ที่สร้างมาเนี่ยมันจำเป็นทุกอย่างไหมของโครงการนี้แล้วก็ตัวเลขงบประมาณโครงการอาจจะลงไปจากนี้ไม่ได้แล้วล่ะเพียงแต่ว่า ถ้าคุณเอาเงินไปใช้แล้วมันก็ควรจะคุ้มค่าจริงๆนะอาจารย์ครับประเมินไอ้สิ่งที่มันจะมีขึ้นมาโน่นนั่นนี่เนี่ยมันตอบโจทย์ความต้องการในการบริหารจัดการน้ำจริงหรือเปล่าฮะได้แค่ไหน
ครับ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตก่อน ลักษณะการเอาว่าโมดูลเจ้าพระยาเฉพาะกันแล้วกันนะโมดูลข้างนอกเนี่ยมันก็
ครับ
แยกไปไอ้6โมดูลของเจ้าพระยาเนี่ย ประเด็นก็คือว่ามันเป็นโมดูลอิสระ
ครับ
ไม่ได้มีการเขาเรียกพิจารณาแบบบูรณาการร่วมกัน สุดท้ายเนี่ยมันแก้ปัญหารวมไม่ได้และยังไม่รู้เลยว่าแก้ปัญหาเนี่ยเพื่อตัดยอดน้ำเท่าไหร่แล้วจะแก้ปัญหาได้อย่างไรเพราะแต่ละอันก็เป็นอิสระซึ่งกันและกันไม่มีการพิจารณาร่วมกันมาเลยนะครับและจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าในหลายหน่วยงานเนี่ยก็ได้คัดค้านในเบื้องต้นไปแล้วบอกว่าทำไมไม่ศึกษาทำแผนแม่บทให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมาทำ
อือฮึ อ่า
ผมเอาง่ายๆกันแล้วกันเวลาผ่านมาปีกว่าตั้งแต่ปี54ถึงปัจจุบันเนี่ยปรากฏว่าแผนแม่บทเบื้องต้นใจกล้าทำเสร็จแล้ว
ครับ
ใช่ไหมครับเพราะจริงๆถ้าเกิดรัฐบาลเชื่อเราตั้งแต่ตอนนั้นนะปี54เริ่มทำแผนแม่บท
อืม ครับ
ถึงวันนี้เสร็จแล้วแล้วก็จะมาประมูลจากแผนแม่บทซึ่งมันวิเคราะห์ได้ว่าโมดูลทั้งหมดนั้นตกลงแก้ปัญหาแล้วจะรวมกันลดน้ำได้ไหร่ขณะนี้
อืม อือฮึ
ผมยืนยันได้ว่าตอบไม่ได้ทำทั้งหมดเนี่ยแล้วได้อะไร
ครับ
นะครับเราจะแก้ในปัญหาน้ำได้จริงไหมคราวนี้ถ้าถามว่าแต่ละโมดูลเป็นอย่างไรเอาเป็นว่าโมดูลที่น่าจะมีปัญหาหนักๆนะครับก็คือโมดูลที่1เป็นอันแรก
ครับ หนึ่ง
โมดูลเรื่องอ่างเก็บน้ำ
ครับ
ใน ตัวของลุ่มเจ้าพระยาเองเข้าใจว่าก็จะเป็นเขื่อนแม่วงเขื่อนแก่งเสือเต้นและอื่นๆ เพราะว่าถ้าเราไปดูจากรายงานการศึกษาของใจกล้าหรือรายงานศึกษาของผู้เชี่ยวชาญหลายๆท่านบอกมาเลยว่า เขื่อนที่จะสร้างในเจ้าพระยาทั้งหลายเนี่ย แทบจะแก้ปัญหาน้ำท่วมไม่ได้เลยเนื่องจากว่ามันเป็นเปอร์เซ็นต์ที่อาจจะแค่ 1% 2% เมื่อเทียบกับน้ำเจ้าพระยาไม่คุ้มค่ากัน
อืม ครับ
จริงๆแล้วแนวทางที่ผมคิดว่าหลายฝ่ายเสนอมาตั้งแต่ปีต้นปี 55 ถึงปัจจุบันก็คือว่า ให้ทบทวนการบริหารจัดการเขื่อนหลักที่มีความสามารถในการเรียกว่าควบคุมน้ำให้มี ความเสี่ยงในการท่วมลดลงอย่างเช่น เขื่อนภูมิพล
ครับ
เขื่อนสิริกิติ์
อืมเขื่อนใหญ่ๆนะ
นะครับเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับเขื่อนแควน้อยบำรุงแดน
อือฮึ
ซึ่ง เมื่อปีที่แล้วเนี่ยตอนต้นปีเนี่ยกรมชลประทานก็แค่ปรับแก้เบื้องต้นนะครับล่าสุดเนี่ยทางใจกล้าก็ส่งออกมาอีกอันนึงซึ่งผมคิดว่าก็อาจจะดีขึ้นนิดนึง
ครับ
แต่ขณะนี้ไม่ได้เอามาทบทวนเลยว่าอันไหนมันดีไม่ดีแล้วจะแก้ไหมเพราะว่าทางใจกล้าก็บอกว่าถ้าใช้อันนี้นะจะลดยอดน้ำได้400ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีตอนน้ำสูงสุด
อ่า อือฮึ อืม
ซึ่งผมคิดว่าถ้าขนาดนี้ถือว่าไม่ได้ลงทุนเลยแต่ประโยชน์มหาศาลแต่ตอนนี้ก็ไม่มีการพูดกันว่าตอนนี้ไปใช้ยังไง
ครับ อืม ไม่ต้องใช้เงินเยอะขนาดนั้นด้วยนะอาจารย์
ครับ อีกอันหนึ่งที่ผมคิดว่าจะเป็นปัญหาสังคมแล้วก็คงเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมซึ่งคงให้อาจารย์กัมปนาทพูดต่อไปก็คือเรื่องเกี่ยวกับ
อ่า ครับ
floodway A5
ฟัดเวย์
ซึ่งจะออกฝั่งตะวันตก
ครับ
นะครับจะเห็นว่าไอ้ตรงนี้แต่เดิมเนี่ยเราพูดกันถึงจะใช้ท่าจีน
อืม
นะครับแต่บังเอิญล่าสุดเนี่ยมันมีรายงานการศึกษาของกรมชลประทานซึ่งยังศึกษาไม่เสร็จนะ
ครับ
เขาก็ศึกษาอยู่ว่าตะวันตกจะทำไงก็อันนี้ก็ไปหยิบมาจริงๆแล้วมันเป็นแค่รายงานเบื้องต้นยังไม่รู้เลยว่ามันจะทำได้ไม่ได้เพราะว่าแค่ปัญหาเรื่องที่ดิน
อือฮึ เอาเวนคืนครับ
ปัญหาเรื่องอื่นสารพัดเรื่องนะครับที่มันเกิดขึ้น แล้วก็ ความยินยอมอะไรต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็เวลาก่อสร้างอีกนะครับซึ่งผม
อือฮึ
หลายๆฝ่ายก็เป็นห่วงว่า5 ปีไม่น่าจะทำได้
อือฮึ
แล้วก็ถ้าเกิดแค่มีคนคัดค้านไม่กี่รายแต่จริงๆเนี่ยผมดูแล้วคนคัดค้านน่าจะเป็นร้อยเป็นพันรายแน่นอน
ครับ
มันจะก่อสร้างได้อย่างไรนะครับผมกลัวมากคือว่ามีการก่อสร้างไปแล้วเป็นส่วนๆทำประตูปากคลองก่อนทำประตูท้ายคลองก่อนที่เหลือค่อยๆว่ากันไปก็เบิกเงินเท่าที่ทำ
อืม อ่า อือฮึ
แต่ถ้าโครงการนี้ทำไม่เสร็จทั้งระบบ
อ่า
ใช้ได้ไหมครับ
เพราะมันขาดแหว่งมันแหว่งไป
แหว่งตรงไหนไปนิดเดียวก็ใช้งานไม่ได้แล้ว
อ่า
แล้วมันก็ต้องมาคิดนะครับว่า จะผ่านน้ำอย่างเดียวใช่ไหมจะใช้ประโยชน์อื่นอีกหรือเปล่า
อืม
แล้วคนระหว่างทางจะได้ประโยชน์อะไรบ้าง
ครับ
ไม่มีคำตอบตรงนี้
อ่า
ขณะเดียวกันถ้าผ่านน้ำมากไปแล้วเกิดหน้าแล้งน้ำไม่มีมันมีโจทย์คำถามเยอะแยะซึ่งขณะนี้เนี่ย
มัน ต้องรอคำตอบอยู่เหมือนกัน
ใน TOR ไม่เคยมีการเขียนอะไรเรื่องพวกนี้ไว้เลยผมก็เลยเป็นห่วงทีนี้ส่วนอื่นๆผมคิดว่าคงพอทำได้อันที่น่าจะเกิดประโยชน์ก็คือเรื่อง
ครับ อือฮึ
AC ซึ่งผมคิดว่าเขาก็จับจากรายงานของใจกล้าส่วนหนึ่งและก็รายงานของที่กรมชลประทานศึกษาส่วนหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับการทำตัดคอข้อเจ้าพระยา
อ่าฮะ ถ้าอย่างนั้นไอ้เรื่องที่ดูเข้าท่าที่สุดเดี๋ยวเราว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับอาจารย์
นี่ผมให้ดูนิดนึงก็ได้มีรูป
อ่า ครับ
นะครับ
อันนี้คือดูในบรรดาหลายโมดูลแล้วเนี่ยอัน
อันนี้ได้เกิดประโยชน์จริงๆเพราะว่าเป็นการแก้ปัญหาในเจ้าพระยาจริงๆก็ตรงนี้ครับ
นี้น่าจะเป็นประโยชน์ อ่า
ที่จะตัดจากแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่นี่นะครับ
ครับ
ลงมา นะครับ จะตัดจากอำเภอบางบาน
อืม
อยุธยาลงมาอำเภอบางไทร
ครับ
ตรงนี้จะเอาน้ำผ่านประมาณ 1,000 ถึง 1,500 เพราะตรงแม่น้ำเจ้าพระยาส่วนที่จะเข้าเมืองอยุธยาแถวๆนี้นะครับน้ำผ่านได้1,000 เดียว
อ๋อ
ถ้าตัดตรงนี้อีก 1,500 ก็จะทำให้น้ำเจ้าพระยาเนี่ยไหลได้ตลอดสายประมาณ 2,000 ถึง 2,500 อันเนี้ยมีประโยชน์แน่ๆเพราะว่าจะทำให้น้ำไม่ท่วมทุกปีแต่อาจจะท่วมอยู่เพราะว่ามันจะได้แค่
ระบายน้ำ ครับ อันเนี้ย อือฮึ
2,000 กว่า
ครับ
อันนี้สนับสนุนเต็มที่แต่โมดูลอื่นนี่ต้องคุยกันยาว
อ่าอ่า อืมอืมครับเดี๋ยวอาจารย์กัมปนาทครับสิ่งที่
นะครับ
ครับ
อาจารย์ ฟังอาจารย์บัญชาพูดทุกอย่างเนี่ยมันไม่ง่ายหลังจากนี้ง่ายอย่างเดียวคือหาบริษัทมาแล้วก็ประมูลกัน
ครับ ครับ
นะอาจารย์มองไงครับ
ผมมองว่านักวิชาการเราต้องทำหน้าที่ในการที่จะให้ความเห็นในเชิงวิชาการ
ครับ
ก็จำเป็นจะต้องให้คำตอบตรงนี้นะครับว่า ในเชิงวิศวกรรมนั้นอาจจะศึกษาได้หลากหลายรูปแบบ แต่ว่าในเชิงของการมีส่วนร่วมเมื่อกี้อาจารย์บัญชาบอก ถ้าประชาชนไม่เห็นด้วยตรงนั้นทำอย่างไรเพราะว่าในแต่ละโมดูลเนี่ยไปบอกว่างบประมาณในการ
ครับ
สร้างการมีส่วนร่วมอยู่ตรงนั้น
อืม
อยู่ตอนเมื่อได้รับงบประมาณแล้ว
ได้รับเงินไปแล้ว
แต่การมีส่วนร่วมต้องสร้างเมื่อไหร่ครับก่อนจะมีโครงการ
มันก็ควรจะได้รับการยอมรับก่อนไหมใช่
ใช่ครับนะฮะแล้วก็ระหว่างมีโครงการแล้วก็หลังจากมีโครงการเพราะฉะนั้นทางเลือกต่างๆจึงจำเป็นจะต้องเกิดขึ้น
อืม
ข้อกังวลของนักวิชาการของประชาชนทั่วไปนะครับเกี่ยวข้องกับประกาศเรื่องหลักเกณฑ์และวิธีการเกี่ยวกับการพัสดุในการดำเนินโครงการตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี ว่าด้วยการบริหารโครงการและการใช้จ่ายเงินกู้เพื่อการวางระบบบริหารจัดการน้ำและสร้างอนาคตประเทศ 2555 อันนี้เนี่ยประกาศลงราชกิจจานุเบกษาเมื่อ 19 กันยายน 2555 แล้วก็ชงเรื่องเข้าครม.แก้ไขเพิ่มเติมข้อความบางส่วนในประกาศ เมื่อวันที่ 15 มกราคม 56 นะครับ
ครับ
อันนี้เนี่ยประกาศนี้ก็ให้อำนาจนะครับกับสบอช.นะครับก็คือสำนักงานนโยบายและบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยแห่งชาตินะครับว่าเป็นส่วนราชการเจ้าของโครงการทั้งหมดนะเช่นเดียวกับประธานกบอ.ที่ได้รับอำนาจเบ็ดเสร็จนะครับทีนี้เจตนาดีของประกาศนี้ก็มีอยู่ก็เพื่อวางระบบจัดการน้ำอุทกภัยของประเทศให้เป็นไปอย่างรวดเร็ว นะเชื่อมโยงแนวคิดเรื่อง single command เข้าไปอะไรต่ออะไรเนี่ยนะแต่ว่ามันขาดกลไกการตรวจสอบ
ครับ
นะครับกลไกการตรวจสอบจากไหนครับจากประชาชนจากองค์กรอิสระต่างๆและผมอยากให้มีตรงนี้
อืม
เพื่อจะช่วยกันเคลียร์นะครับ เพราะถ้าเปรียบเทียบกับระเบียบพัสดุปี 2535 เนี่ย ซึ่งเป็นระเบียบปกติที่ใช้ในการจัดซื้อจัดจ้างของทางราชการ
ครับ
พัสดุข้อ 2535 ข้อ 135 เนี่ยกำหนดว่าหน่วยงานของรัฐต้องจัดส่ง สำเนาสัญญามูลค่าเกิน 1 ล้านบาทเนี่ยให้สตง.และกรมสรรพากรตรวจสอบได้
ครับ
เพราะฉะนั้นผมว่าขั้นตอนต่างๆในการทำงานเนี่ยเรากังวล 1 ในเชิงวิศวกรรม 2 เรื่องของการมีส่วนร่วม 3 ในเรื่องการช่วยกันตรวจสอบ
อืม
สัญญาต่างๆนะครับ
ครับ
ยังมีผู้เสนอว่าถ้าเผื่อนอกจาก TOR แล้วเนี่ยนะครับ กรณีของร่างสัญญา ต่างๆนะครับที่อัยการสูงสุดได้ตรวจสอบเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการดูบ้างได้ไหม
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น อย่างเราก็ถือว่าเป็นประชาชนคนหนึ่งนะครับในแง่ของ ทางวิชาการก็ตามเนี่ยแต่ว่าข้อกังวลใจต่างๆเหล่านี้จะได้ช่วยกันเคลียร์
ครับ
ช่วยกันให้เกิดความชัดเจนว่าจริงๆแล้วแนวทางไหนดีที่สุด
อืม
แน่นอนก็ภาพรวมการจัดการน้ำมันต้องบูรณาการ
ครับ
ต้องเห็นภาพโดยรวมถ้าเผื่อส่วนใดส่วนหนึ่ง ตัดสินใจไปแล้วโดยทางเน้นหนักไปมากทางวิศวกรรมอาจารย์บัญชามันก็คงจะเป็นไปไม่ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราไม่ได้พูดถึงเรื่องของผลกระทบสิ่งแวดล้อม
ครับ
ที่จะเกิดขึ้นเลยหรืออาจจะเกิดขึ้นอะไรได้บ้าง
อืม
อันนี้ก็สำคัญมากๆนะครับ
ครับ อืม ครับมันคำตอบหลายอย่างมันยังไม่มีความชัดเจนในตัวเพราะฉะนั้นหลังจากนี้เนี่ยคงถ้าเกิดมันคืออาจารย์มองว่า กระบวนการมีส่วนร่วมเดี๋ยวเราว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะนะฮะว่า
ครับ
ควรจะเปิดยังไงบ้างแต่ว่ามาตอนนี้แล้วเนี่ยในเมื่อจะเดินหน้ากันแล้วเนี่ยนะอาจารย์ครับ ในแต่ละส่วนเมื่อสักครู่อาจารย์ก็พูดถึงอ่ะไอ้ที่มันแบบ พอที่จะมีประโยชน์ จะลงลึกตรงนั้นอีกเพิ่มเติมไหมครับอาจารย์
ครับก็เอาแบบนี้แล้วกันผมมองว่า ไอ้อันที่ไม่ควรทำ ก็คือเรื่องอ่างเก็บน้ำต้องคิดดีๆนะสร้างแล้วเกิดประโยชน์หรือเปล่า
อ่างเก็บน้ำอ่ะ
เพราะว่าอ่างพวกนี้วิเคราะห์ผลตอบแทนทางเศรษฐกิจมาแล้วไม่คุ้ม
ไม่คุ้ม
ก็เลยมายัดใส่โครงการนี้จะได้สร้างได้เพราะว่าโครงการทางเศรษฐกิจมันไม่คุ้มนะครับ
มันยังเปลี่ยนได้ไหมฮะ
ก็ถ้าไม่เซ็นแล้วก็บอกว่าไม่พิจารณาก็ได้แต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะยอมอย่างนั้นหรือไม่อันที่สองก็คือฝัดเวอันนี้สาหัสมาก
อ๋อ
1.5 แสนล้าน
ใช้งบประมาณเยอะมาก
ซึ่งยังไม่มีอะไรเลยแบบก็ยังไม่มีอะไรก็ยังไม่มีแนวทางแท้จริงแล้วไปตัดอะไรบ้างผมเรียนเลยครับเส้นทางเนี้ย ไปตัดแม่น้ำสแกกลางไปตัดอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรต่างๆทราบอะไรขนาดไหนหรือยังผ่านตรงไหนชัดๆก็ยังไม่มีใครรู้
อือ
นะครับแล้วอุปสรรคในการบริหารจัดการอะไรคือพูดง่ายๆว่าเรายังไม่รู้เลยว่าสร้างแล้วจะบริหารยังไงสร้างแล้วช่วยอะไรแต่ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า จากรายงานของแม้แต่ใจกล้าเองแม้แต่ของหลายๆฝ่ายที่เคยรายงานกันมาเนี่ย จริงๆแล้วถ้าเราทำบริหารจัดการเรื่องเกี่ยวกับ การใช้รูเคิร์ฟหรือเกณฑ์บริหารจัดการของเขื่อนเนี่ยนะครับหลักที่ผมกล่าวไปตอนต้นเนี่ยนะ แล้วก็มาปรับปรุงเรื่องเกี่ยวกับการเพาะปลูกพื้นที่ในภาคกลางนี่ให้มีฤดูที่ชัดเจนเนี่ยนะแล้วหลบตรงช่วงที่น้ำจะมากที่สุดก็คือช่วงประมาณ
ครับ
ปลายสิงหาถึงตุลาเนี่ยซึ่งมันทำได้แก้